แล้ว
อยากดู
นี่แม่มานะกันอีกแล้ว
รั่วตรงไหนของมัน
นี่ค่ะ น้ำรั่วพ่อ นี่นะเพื่อนๆแม่พามาดูบรรยากาศซะเลยค่ะ
ใครเป็นหว่านปุ๋ยอย่างนี้วะ
นู่น บรรยากาศตอนเย็นๆนะคะเพื่อนๆวันนี้ แม่ก็เลยพามานาซะเลยนะ อากาศก็จะประมาณนี้เลยนะ นี่ค่ะ ที่เดินได้นี้เพราะพ่อบ้านตัดคะนาแล้วนะเพื่อนๆแม่ก็เลยมาเดินเล่นนะนี่ค่ะ เห็นไหมคะ แม่เข้ามาเดินในนาแม่นะนี่ อานาซะเลยค่ะนี่นะเพื่อนๆนี่ แม่จะไปเดินดูไอ้มุมสุดนะเพื่อนๆว่า วันนั้นที่แม่มาฉีดยานะยาถึงไหมเพราะว่ากลัวเป็นโรคนะเพื่อนๆช่วงนี้โรคกำลังระบาดกัน ไม่ลูกอะ ฮะ
ไปดูหอย
ตรงไหน หน้าแบะ หน้าแบะของเรานะคะ อันนี้เหมือนจะไม่อ๋อ พามาเดินบรรยากาศนี้ซะเลยค่ะแตกกอดีจังเลยนะเพื่อนๆวันนั้นที่แม่เพิ่งมาอัดไปเนาะมันมันเหมือนว่าไม่แตกกอนี่เริ่มจะแตกกอแล้วนะ เพื่อนๆเห็นแมลงไหม บินให้ว่อนเลยนะเนี่ยเห็นไหมคะ บินให้ว่อนเลยนะ บินให้ว่อนเลยนะเนี่ยตอนเนี้ย ตรงนี้ไงหญ้านะคะเพื่อนๆมีหญ้านะเนี่ยตรงนี้จะมีหญ้านิดนึงนะ เลยค่ะ แม่เลยพาดูบรรยากาศซะเลยนะคะเพื่อนๆเนี่ยมันเพื่อนๆเห็นไหมแมลง เห็นไหมคะนี่แม่เอาตั้งกล้องให้ดู แมลงเต็มเลยนะเพื่อนๆเนี่ย เต็มเลยนะแมลงนี่เต็มมากเลยค่ะ พอบินบินให้ว่อนเลยอะแมลงอะเต็มเลยอะ ฮะ เยอะมากเลยนะพ่อมึงเนี่ย แมลงเยอะนะเพื่อนๆตรงนี้ นี่ วันนั้นพ่อบ้านมาซ่อมนะคะ เห็นพ่อบ้านบอกจะพาดูสะเดา พามาดูยอดสะเดานะเพื่อนๆอันนี้อันนี้ไม่อร่อยแล้วค่ะเพราะว่าเป็นดอกสีขาวแล้วนะ ดอกสีขาวแล้วค่ะ แม่เลยมาดูมุมว่ามันเป็นโรคไหมแค่นั้นนะคะเพื่อนๆนะมุกไม่ไปนะลูกไม่ไปนะลูกไม่ไปตรงนู้น ค่ะไม่ไปนะลูกไม่ไปนะ นี่ค่ะ เขียวชะอุ่มเลยนะเพื่อนๆเนี่ย พอหน้าแล้งแม่ทำไม่เยอะไงแม่ทำไม่ไม่หมดนะ แม่ทำประมาณอ่าเจ็ดแปดไร่เท่านั้นเองนะคะเพื่อนๆอันนี้ นู่นเลยค่ะ เพื่อนเห็นอะไรไหมคะนู่น นู่น <laughs> เขาหนีไปนู่นเลยค่ะครั้งแรกเขาอยู่ในนาแม่นะแล้วก็ เขาพอแม่มาใช่ไหมเขาก็เลยบินไปอยู่เกาะอีก นาพี่โมดนั่นเลยค่ะ แต่แม่กลับไปเขาก็จะบินกลับมานะเพราะว่าเขาจะมาหาหอยที่นานะ ที่นาแม่หอยเยอะมากเลยนะเพื่อนๆ แม่ว่าเดี๋ยวแม่ต้องฉีดยาเพิ่มเออฉีดยาใหม่นะเพราะว่าดูสิเพื่อน เพื่อนเพื่อนดูนะ เนี่ยเห็นไหม ให้ดูนะเนี่ยเวลา เพื่อนเพื่อนเห็นไหม เนี่ยบินให้ว่อนเลยนะ เยอะมากเลยนะ นี่ค่ะเห็นไหม เยอะมากแมลง จะรบกวนแม่กลัวมันจะเป็นบั่วไง น่าจะเป็นบั่ว เดี๋ยวแม่ดูอีกสักสองสามวันก่อนนะ แต่เชื้อราไม่เป็นนะเพื่อนๆไม่เป็นนะเชื้อราไม่เป็นนะ เชื้อราไม่มีนะ ถ้าเชื้อราจะมีนี่เราจะเห็นเป็นจุดออกออกออกส้มๆเลยนะส้มนิดๆแค่นั้นเองนะเพื่อนๆแบบ ไม่เยอะมากนะนั่นแหละต้องเตรียมเลยค่ะ นี่เลยพาดูบรรยากาศเลยตอนเย็นเลยค่ะ อากาศสดชื่นมากนะวันนี้พาน้องไข่มุกมาด้วย พี่ต้นข้าวอยู่บ้านนะไม่ยอมมา บอกจะอยู่บ้านเดี๋ยวหนูล้างจาน ดูแลยายเองของงั้น นี่ค่ะ เลยพาเพื่อนๆมาชมบรรยากาศตอนเย็นๆนะคะว่าอากาศดีแค่ไหน นี่เลยค่ะ เห็นไหมคะเพื่อนๆอันนี้เย็นแล้วนะคะ นี่บรรยากาศสดชื่นมากเลย